เอาล่ะจักก้าวตาพามเท่าผมขาวแก้วร้อนได้เมียมาอยู่ซ่อนน้อมรวมหอมสองนางนาดน้องบ่ได้ห่างของสัตว์ปฏิบัติปัวเพ่งแต่งผ้าแรงเศร้าคนเขาเว้าว่าจ่าเว้าโพได้ผัวขี้ผัวไปทางทองย่อนยานหัวกะล้านบวบแก้ไก่แก่มึงสร้างแข็งใจมักว่าโยนเตียงเฮียงซ้อนเท่าหัวขาวเท่าหัวงอกะยังเอาซ่อนบอนมึงยังกาเข้าอยู่ซ่อนไปนอนรวมหอมแฝงตั้งกาแกล้งถึงดาลามกสกปรกเลี้ยวซ้ำดานำเทิงปล่อยคนเขาปล่อยไปเทิงบีคอนใส่ใส่บ่ได้เอาให้เอเลผัวกูเห็นแม่นจังสิได้ห่างยาปากันไปน้ำมันคนเดียวโมคนเขาอ้างทั้งผัวนั่นได้เอาเป็นแบบอย่างเขาจ้างเสียบกดอันนี้บอลเหลียวอีหีเขียวอีหีมาดำดีปิ่นปอกกูบอกให้จำไว้ใส่ใจ มิตรตามีแต่ก้มหน้าให้แล้วก็ย่างคืนกลับพามเท่าแบมือฮับบาจังไดเด้น้องหือพนังเก็บทองกินอย่างมา ท้องจังยืงหือไปกินเรื่องเผาแกงย่างใส่กระปูหือไปจกคู่เล่นขี้เด่นซ้ายแม่งอดตอดหือแม่นแมงพยศดำดำปีทั่วปางหรือแม่นทั้งชาวบ้านเขาเห็นนางลูปหลอเขาจึงจับบักต้นบายเล่นน้อยบักนาวมิตรตากะจังเฝ้าต้านตอบโตพามเว้าเป็นคอย่อย่อพ่อให้ดอกปีฟังอยากได้ถาดซองใส่หมาซอยตั้งตีนสิบ่ยอมลงดินให้หมู่คนได้เห็นอาไปทางใดอยากอายหน้า เขาว่ามิตรตาพนางได้ผัว แก โอ้ยนอเฮ็ดจังสันบ่ได้แหม ตัวพนางสิยาห่างโง่โค้งสู่นครห้วยเจ้าอย่าเว้าจังสันเมียพี่บ่กินขัดหิจัดของลงทงให้พี่พามซะเด้อน้องมีของกินของใส่แนวใด ให้ปอมใส่ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือหอยสังเก่าขี้กาโคกตำมาสากตำผู้นาดน้องย่อให้บ่าวพี่ชายไปก่อนเด้อมือนี่เมียพี่บรรลุอย่าสิไปอุยุอาญาก่อนพี่พามเด้อน้องให้เจ้านอนในห้องเด้อคนงามเมียของ พี่ไปก่อนเด้อนางลาเมตตาตายับเข้ามาให้หอมแน่ โอ้ยบอนดำดำแหล่แหล่มาแม่ผีคำบอนแหล่แหล่อ้ำมั่มล่างสวยให้มันดีบัดพี่กลับขึ้นมา อย่าให้มันเป็นสมมาจมใจเด้ข้าวนี้เต็มที่นอผู้สิจากจูบพังพังแล้วส่งยิ้มเฮ้ยอีติมน้อย ให้อยู่ดี บุญเฮามี ไป ไปกันไปขอกันหาชาลีมาให้เมียเป็นลูกเป็นเต้าก้อนบานะ เอาเด้อแม่ล่าจากปังไปหลังฟ้ามุ่งหยาฟ้าแทบต่อไปดังน้อเคยอยู่ยะลักเด่นสุยเขาเล่นก้อนพามหัวยำยาละพอจากไล่ไปอันความเก็บเจ้าอย่าได้ความไข่ยามีพามกังโกขึ้นเด้เด้เหลียวสองขึ้นหลังยะกะริงเมียสอยยักตาวขึ้นปานนั้นบ่ท่านตามขอกับเมียจากกะสีนายเอ้ยตายบัดนี้ละป่าละขีดาทีกองมองไปหน้าสาขาเป็นยานบ้านน้อยตรงเข้าสู่เมืองบางคนสิแม่นต้องเมื่อมาคนพ้องอิสสาวก้อนหินวินมันวินมันวินมันเวียนมาไหลตีละพามเท่าพามเลยเฝ้าคุ้มต่อเฝ้าแลนบ่จากต่อบ่จากแตนต่อตะหลังแลดนาละพามเท่าไข่โดนเท่ากะพุนพุนหน่อยพุนพุนหน่อยน้ำเมื่อมันผุยเอมาโลอีซุยโฮมยางไปถึงเป่าไปถึงดาวเขาหินหอยลันมาในพานกับปัดขันพามเขาก็นงเนินพามจึงขึ้นปีนต้นไม้หมาไหลว่ามีหยุดหมาในพานเจตบุตรไหลไปละข้าวนั้นพามจึงเลงเลงเลงหน้าเลงเลงหน้าตาพามบายาหิงความเป็นจริงเขาเป็นทูตรับใส่สารตาพญาใหญ่มานี่ใส่กะมานี่สงสารเฮาเลยง่ายเอาโตมาก่อนเดชสันดอนแต่โหได้บอกไปเดี๋ยวนี้อยู่ใส่พานบอกให้บอกว่าเขาถึงบอกว่าเหิงสามคืนแน่นอนจริงแท้ดีใจแม่ไปถึงลำถึงเอ้ยดีใจแม่ไปถึงลำถึงเอ้ยนกเตะเวยยาห้องขนิ่งน้องอยู่เฮือน ขึ้นดงขึ้นผู้ช่ำชอกให้ลิงมันหยอกใจแห่งอดฉูมันละเฮ็ดหยับย่ำใจกูมันกะหนาอดฉูหลายเติบอีหลีเป็นปีหิวท่านหอดทองฟังเสียงนกห้องพามแห่งหนหวยกล้วยชุกข้าเครือมันขาดพวกลิงอุบาทเทตกลงมา โมกาละมันชับมันตอดกินแล้วขี่หยอดใช้ผ่าไปเฉยพวกลิงนะทุยามาเยยพวกลิงนะทุยามาเยยกูต้องได้ขั้นขาอ่อนคือมึงพวกลิงนะทุยาทะลึ่งขันมึงที่หนึ่งกูก็ต้องที่สองป้ายพามบานะ เอาเด้อแม่มองไปหน้าสาขาเป็นยานบ้านน้อยไปทงเข้าสู่เมืองเอาเด้อละพ่อมองไปหน้าสาขาเป็นยานกะมาดแมบอย่างไปหอแก้วแม่นจริงสองกลุ่มมันพร้อมแดนดิ่งหาแม่พร้อมหนีน้ามาที่พร้อมไปสั่งลาบทหน่อยพระองค์คอยเฝ้าแลดูสองอ้อนอย่าขึ้นต้นไม้อย่าลงเล่นน้ำเด้อย่านพอตีนางมาที่สร้างลูกแล้วเขาปลาค้อนเสียมพามเตรียมลูกยางไปเทียมไก่มาที่ไปแล้วพามเห็นแก้วกู้ก็สู้เข้าบาดพระเหนือไทยนอองค์พระเบดกุ้งทำเหตุแนวใดไปหยังมาเก้าจ่าขี้คอยกุมมันหน่อยเห็นพามมีก็ป้าพามเลยว่าข้าได้นาไปเน่าผลอยู่เมืองเจตาลาพระเด้อบอนเบื้องเสียงบอกเล่าไปใจประสงค์กุมมารซอยแห่งย่ำฮอนเบียดสันดอนเล่าเลยเว้าการท่านบ่ได้ว่าข้าตั้งแต่แม่มันดาถ้าตั้งแต่แม่มันดาบาที่นอสี่คงมานี่เต่าขึ้นพามเลยขึ้นโมโหเว้าใส่เหตุอันได้ได้ตาดบอกได้บ่คือปีนบ่ตรงท่านตกลงท่านให้แล้วท่านใจพามบาถ้าผู้นั้นด้วยถ้าผู้นี้มันน่ะบ่ค่อยดีข้าอยากได้แม่นมือนี้แล้วเต้าขึ้นกับพระองค์บ่ยอมรับที่เต้าขึ้นเมื่อบานพระองค์ดูขอไปโอนอโปรดนี้บ่เฮ็ดจังสิบ่ถึงหม่องนิพพานมาแล้วปากเพิ่นก้าวตานเอิ่นท้อกันหาทั้งชาลีพอแพงมาพี่มีคำตานว่าจาบ่ต่อพอโอ้ยพ่อบอกให้ไปท่านแล้วแก่พามมาแล้วญาติแม่นเอาน้ำฝากส่องธรณีเป็นสักขีเป็นพยานละพองละผมถึงฟ้าท่านสองหล่าค่อยลอยมุมฟังพามบ่อยู่แม่นอยู่อย่างดื่มถึงแกไปจับได้ไหมกะตีใส่ทุบทุบทุบตบกระทบตบกระทบตบตบตบสองกายย่อแม่นมือโนบกาบตาพามเถ่าคอน้ำเจ้าตาพามไผ่โพดได้โปรดขน้อยละพาค่อยค่อยเดินขึ้นโคกยืนบังโบกผาสูดเป็นวังหินสุดจุดปวดบ่มีทางด้านพามเลิกกันใจไปขามห้องสองคุ้มมันก็เลยดึงจองใบเครือไม่ขาดกลางพามเลยโตแม่นโยกังไปเห็นก้อนงอนงกผาพกหัวงมอยู่ละปีละหำเมื่อฟ้าทางสองไหลได้ขึ้นมาหาพอบ่ให้พอหูขวายานพอถามแล่นลงไปลี่อยู่น้ำสาบอกคอละนี่ลี่เอาใบแม่นบ่ปกอยู่ในหนองน้ำก็พามตามได้ไปถึงหาหมอบซองไปหาอยู่แม่นหิมหนองเห็นตะห้อยอาบน้ำตะห้อยขึ้นบ่เห็นเล่นอยู่น้ำลี่อยู่ใบบัวเพื่อละม้อยข้าถาเพื่อละม้อยข้าถามาไปสามข้างสามที่แล้วสามที่แล้วที่แล้วใบบัวเลยเปิดเสด็จขึ้นน้ำพามเท่าเราเห็นเลยวิ่งเต้นขึ้นจากน้องสามาก่อค้าแม่นบิดแบบทำไม่ถึงเว้ามาก่อค้าแม่นบิดาทำไม่ถึงเว้าขอนำเจ้าพอได้เห็นหน้าแม่ขันแม่มาแม่นนอดแล้วท่านจะบ่ว่าหยังพามบ่อยู่แม่นอยู่อย่างดึงแกตีไปแล้วไว้มามัดแกดึงสองหน่อยสะน้อยมาดำไปถึงหลังเลือดอาบพอทราบแล้วเปลืองไปหันหน้าไว้นี้ หลังจากพระมานาได้กันหาชาลีไปแล้วก้าวถึงนางมาทิลาเข้าดงพุงป่าหาพระลาหมากไม่มาให้หม่อมพี่ชายกับบุตรีบุตตาทั้งสองกลับมาแล้วบ่เห็นลูกแล้วสิเป็นจังใดต่อไปฟังเบิ้งมาที่หัน เอาเด้อเมมาบัดนี้ลำต่อนามาที่ผู้สดีนางเมืองและมาที่หนีบ้านกาลคอนหลวงขามหิมาบ้านดันป่าวานั่นแล้วได้ไปก่อนย่อย่อพ่อหูหอมท่านขันนั่นเด้อกะสิมาก้าวต่านตามเรือมันยาวหลายเอานั่นละอัตพอบรรยายมอนหูดีซ้ำอัตพอลำเล่นลำหลายคนเสียนายหนีท่านหลายแม่นกาดอมันละบ่ค่อยดีประทุกเมื่อนี้ทุกเมื่อนี้คนมากเหลือตาลำเด้อแม่แล้วก็มีอีลีลาพิสดารเงาเหยืดลำบ่เดินไปหน้ามีมาหลายบอนผีใส่ลำก็ที่ยกบัตรจอดไปเดินไทยไทยตามกันลานครแม่นลงกับพระเวทเล่าหนีเมืองได้ยินเสียงแม่นฝูงนกมาสนีม่านห้องแล้วเข้าไปในห้องกุมม่านตันต่อหมัดที่นอแม่นดวงดันในดาวผู้เดียวเก็บหมากใหม่ในป่าลันยาได้พระลาผลสุขสกเสือมาบ้านยุทธการเมียงใหม่เพียงไฟหลายสิ่งลิงนั้นเด้อนั่นนาลิงนั่นแล้วมาละเก็บบักต้องพองเดี๋ยวละย้อนลงย้อนลงเวลานางแม่นสี่โค้งขึ้นสู่อาสมพระเวทท่านบุตรแต่ให้แก่พามคนให้พอถึงเวแม่นลาได้มาที่นางมาหอดนางก็ออดออดว่าพระองค์เจ้าบอกไข่ขั้นเจ้าได้รับต่อมังดูก่อนบทอ่อนซ้อนสาลบตายเท่าเทลงพื้นพระเวทขืนคำเบาทำทรงหลายทาลมลงใส่บาทาลำเบิงหนา บอนนี่มัดที่เว้าว่าจังได้ซ้ำก่อนนา ละแม่นสิวิ่งวอนเอิน หลายที่ทุนภาคพากะบอปากเว้าจาตานแต่ยังใด นางมาที่กะจังได้ออกเที่ยวนอตามหาเลาะศาลา หิมหนองพองเอินดอกทั้งเอิน ว่ากันหาชาลีเอ้ย โอ้ ยนอ มนะละเอินทอไรพันแห่งมิตรอิงติงบ่มีสิ่งสิไขขานนะบ่เห็นสองกุมารแม่แลนลงไปในน้ำนะนางก็ตามซอกคนอยู่สะสีตั้งหลายเราฮือแม่นเต่าแม่นแก่นางก็ตามซอกคนอยู่สะสีตั้งหลายเราว่าแม่นเหงือกขาบเจ้าลงน้ำไม่จุ่มจมเปิดใบบัวแล้วกะก้มหมอบส่องหาหอยขึ้นไปดอยและลัดอยู่ป่าดวงแสนส่งเห็นแต่ดวงเป็นขาละเครือเท่าวานเกี่ยวยำยาง มาที่นางอ่อนน้อย มาที่นางอ่อนน้อยก็เลยมอยแม่นเท้าลู โอ้ยโอ้ ย สลบไปสมาธิบาดนี้เอาทำนี่ละเมื่อยละหันหามองลง เอาเด้อแม่ก็ดึกมาแล้วดึกมาแล้วอากาศไปเผยว่าเสเลยเดินดงให้อวยแขนไหลน้อยอ่านหนังสือเฮ็ดเสียงตัวเฮ็ดเสียงสีพ้อยพ้อยพิสัยเจ้าเขาใส่นี้ไปส้มปลาไม่เป็นกันนาทีทันนอจากขันไปใส่ลำแหล่เลียวมีกายย่อมแม่นหั่งกันอยู่ปังเงากลางนาวกับมือเศร้าได้กะลำดวละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือเจ้านี่สอดไปดังดงภาคเศร้าดงเอ้ยดงมือจะหอมบุดเอาหอมอุดเอามีตั้งแต่แนวเดียวไปใช้เดียวดังจุปาดงพงกวางจากกุณามันถ่วงไปเด้เดินป่าว่าแม่นเสือเด้อแม่นสัตว์สั่นพุ่งเป้าผิดผีแต่มันเสือสัตว์สั่นไปแล้วนอนำคนผีใจเอาแม่นตนจุปาดงพงใหม่ก็ในไปกวงกระเดกกระดกระดันต่อบานั่นเด้อวะละย่อขายกวะละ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 ยกกระไดบะละจางไงเดินไปบอดเศร้าในยินเข้ามันอันน้องเก็บบังอ๋อหล่อมามาอ๋อเสียงใสยำไม่ทางงองแนบฟังไปนี่ฟังมาคือจังเสียงหมอลำนี่เอิ้นว่าใจเอ้ยถ้าน้องแน่น้องแน่ น้องแน่นผีใส่ลำนี่โยตาก็เลยจ้อยเป่าหายนกไตไว้นี่มันตัวบอกให้กูเดินซาสุดจ้าแนวนี้เป็นตาหนานายเอาละน้อซ้ำนี่ลงไปบ่เดิน